สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาแนะนำตัวผมวิน GT-Auto วันนี้มีรถนำเสนอประจำสัปดาห์นี้เข้าใหม่สดสดร้อนๆสีแดงแรงจี๊ด Yaris 1.2G เป็นตัว Eco Car นะครับ นี่เข้ามาใหม่เลยครับตามสไตล์ของ GT-Auto นะครับวันนี้เราก็พามาดูรอบคันกันก่อนนะครับดูจากไฟก่อนนะครับผมดูสองข้างเลยครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับลองมาดูนะครับตัวล้อนะครับดูที่แม็กนะครับนี่เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมยางใหม่ครับผมปี 2020 นะครับสามารถใช้ได้อีกยาวๆครับผมดูรอบคันเลยครับเวลาเปิดนะครับผมกุญแจผมอยู่ในกระเป๋านะครับกระเป๋าซ้ายซ้าย สามารถเปิดได้อัตโนมัติครับผม เป็น keyless นะครับผม ดูครับมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับดูไฟครับไฟยังสวยงามนะครับและสังเกตดูนะครับว่าเป็นตัว G ครับตัวท็อปยังอยู่ครับผมด้านหลังสามารถใช้มือเปิดได้เลยครับ กว้างเลยครับผมสามารถดึงออกนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะ ขนของสัมภาระ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับผมสามารถพับเบาะได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับผม นี่พับได้เลย ปึ๊บ นี่กว้าง สามารถพับได้เลยครับผมทำได้ทั้งสองข้างนะครับ ดูนะครับการปิดโช้คตรงนี้ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับปิดปึ๊บ นี่ มีสเกิร์ตแต่งรอบคันมานะครับโอ้โหเสียงฝนฟ้าเป็นใจ นี่สวยงาม ดูครับรอบๆครับดูรอบๆครับ ขอบประตูผมดึงให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โหสวยจริงๆมาดูจากข้างหน้านะครับผมนี่พิเศษมามีตัวค้ำหน้าด้วยนะครับทำให้รถขยับวิ่งทางไกลขับเร็วได้นิ่งขึ้นครับ ริ้วรอยสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับแบตเตอรี่ใหม่ สวยงามจริงๆครับผม ครับแล้วคราวนี้เรามาดูส่วนภายในของตัวรถนะครับผมโอเคพวงมาลัยยังใหม่กิฟนะครับไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรนะครับส่วนวิทยุเราลองเปิดดูสามารถจะเปิดกับตรงนี้ หรือไม่ก็กดตัวโหมดนะครับผมพวงมาลัยจะมี control นะครับผมพอกดปุ๊บเสียงเพลงก็ขึ้นสามารถกด เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงพวงมาลัยได้เลยครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแอร์ก็เป็นตัวดิจิตอลเลยนะครับผมส่วนด้านหลังก็มีที่วางแก้วให้กับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าตัว R นะครับ มองไปด้านบนครับมีกระจกครับมองหลังครับสามารถถอยเดี๋ยวผมถอยปุ๊บมันก็จะเคลื่อนที่ ได้เลยแล้วพอกดเข้าเกียร์ D นะครับ D เดินนะครับ D เดิน D เดินปุ๊บกล้องสวยเลยครับไปข้างหน้าเห็นชัดเจนสามารถปรับได้ครับ เห็นชัดเจนชัดเจนเลยครับผม ฮะเดี๋ยวมาคุยถึงเรื่องโปรโมชั่นกันครับถามว่ารถคันนี้ดีไหมครับดีคุณภาพเกรด A A A บวกครับผมคันนี้ 339,000 บาทแต่ถ้าใครท่านใดดูผ่าน YouTube นะครับจะเหลือ 329,000 บาทครับผม คิดดูนะครับทุกวันนี้การเดินทางไปทำงานใช้รถใช้ลา ตกวันเดือนหนึ่ง 6-7 พันแล้วครับ แล้วลองมาซื้อรถจาก GT-Auto คิดดูครับผ่อนตก วันละ200 บาทเท่านั้นเองครับผมคิดดูนะครับผมประหยัดได้ขนาดไหนมีรถเป็นของตัวเองด้วยครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมต้องมาบอกราคาบนรถนะครับเพราะตอนนี้กำลังถ่ายทำฝนเป็นใจมากเลยครับตกอยากให้ คนที่อยากได้รีบๆเข้ามาจับจองนะครับเพราะฟ้าฝนก็เป็นใจกับเราครับผมอย่าให้ความอยากมันหายไปนะครับรีบโทรมาเบอร์ 098-457-8989 ติดต่อวินวินได้เลยครับและสุดท้ายนี้มาก็ต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน เดี๋ยวนะลืมบอกคันนี้ได้ใบเซอร์จาก เว็บขายดีด้วยครับการันตีตรวจสภาพเช็คทุกอย่างมั่นใจ